ครับวันนี้อยู่กับเกมอ่า Honkai Impact นะไม่ใช่ Genshin Impact ไว้ปิดเสียงหน่อย เดี๋ยววันนี้เราจะมาสานต่อในเรื่องตอนที่ห้าแล้วก็จะไปตอนที่หกด้วยนะครับ เขาว่าอะไรนะสร้างความเสียหายอย่างน้อยสามร้อยครั้งกับอย่างน้อยหกครั้งนี่คือน่าเกลียดมากกับอย่างน้อยหกครั้งอ่ะ เดี๋ยวดูอีกทีสิอ่ะเอ้ากดไปเลยเหรอ What
美しい世界を守るために戦うの。しつこい。行こう。過去にもこの道を歩いて。私の番、文句はないよね。キアナのターン。だからみんなに分けて。私の温度試してみる。こう、私の番、文句はないよね。私の温度試してみる。
ไป
ターン。ウォーミングアップ完了。ここからは全力でいくよ。私私の番、文句はないよね。キアナのターン。このレッド。
Three divided by zero.
これは役に立つはず。みんなの祝福を胸に前へ進むよ。
ไม่
キアナ、油断しちゃダメよ。早く片付けて塔に向かわないと。あ、強い。一撃で崩壊獣を倒しちゃった。あれこそが全てを分解する聖遺物、黒煙白化よ。
お疲れ様、テレサちゃん。ごめんなさいね。あなたの獲物を横取りしちゃって。
相変わらず強いわね。さすがは天命最強のバルキリー、セシリア。
<laughs> 褒めすぎよ、テレサちゃん。照れるわ。そうそう、あなたの隣にいる美少女がキアナね。
セ、セシリア、ママ。
セ、セเลส บ้ามา เข้าไปติดตามชมกันตอนต่อไปเลยครับ ดูน่าจะเป็นด่าน เอส หก นะครับ ได้รับความเสียหายไม่รวมเกิน สองพัน โอเค งั้นแล้วก็ ไข่มันบอกให้เอาออกวะ
人。
ไหนๆก็มาแล้วอัปเกรดหน่อยแล้วกันนะ
力がみなぎってくる。
ช่วงคลิปนี้คลิปลงน้อยจัง
神、これは神のご意志なの。
ใช่ มันก็ต้องเหนื่อยนะ มาเล่นเกมอย่างนี้ทุกวันเนี่ย ที่จริงไม่ใช่ข้อผิดของผมหรอก ผมอยากทำเองด้วยซ้ำ น่าจะเลิกเล่น YouTube ไปแล้วแต่ทำมาสักตั้งหลายวันแล้วเนี่ย หลายปีแล้ว จะเลิกได้ไงตอนนี้ต้องทำต่อ ทำจนกว่าจะเสร็จอะนะ คือผมขอร้องอย่างน้อยก็ หนึ่งพัน ซับอะ ขอร้องอย่างเดียวเลย
フィーレもみんなと一緒に戦いたいです。
この炎、
ไปเยสกา
人が人である証。永遠に燃え続ける。
มี skill up ด้วย แต่ตอนนี้ผมเหลือกี่เวลนะเนี่ย สักครู่ครับเดี๋ยวไป โอ้มากาขอเก็บของก่อนนะ ได้เพชรฟรี เยี่ยมยอดกระทิงแดง เฮ้ย ด่านใหม่ปลดล็อกแล้ว แต่เดี๋ยวค่อยไปครับ เราจะไปเล่นด่านที่เจ็ดก่อนแล้วกันนะ ผมมันต้องเล่นด่านเจ็ดก่อนไม่ใช่หรอ ด่านเจ็ดคือผ่านด่านภายในหนึ่งร้อยหกสิบวิตัวละครติดสถานะไม่เกินหนึ่งครั้ง โอเค คืออย่างน้อยแค่เราผ่านไปเฉยๆก็พอ โอเคได้ ผมจะพยายามผ่านแล้วกันนะ จะพยายามผ่านรวดเดียวให้จบเลย
美しい世界を守るために戦うよ。やろう。
ผ่านภายในหนึ่งร้อยหกสิบวินาทีเหรอ น่าจะได้นิดนึง
過去にもこの道を歩いた人はいたんだよ。
อืม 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 บอกให้เอาเหรอ นี่แหละ เอาก็มาดี ปัง ฮะ What the อย่าอย่าเพิ่งมานะ
マントが長くなったからちょっと慣れないや。私の温度試してみる。過去にもこの道を歩いた人がいたんだよね。
เกมจบแล้วเนี่ย
これは役に立つ。
ขอบคุณมากเพื่อน
また勝ったよ。
<laughs> ใช้แรงเพื่อนเย้
見てくれてるのね。
ที่จริงเล่นเองก็ผ่านได้นะ แต่ผมขี้เกียจอะ ตอนนี้ทุกตัวอัพเลเวลตันหมดแล้ว เอาละ เราขอไม่ถูกโจมตีสักครั้ง โอเค งั้นใช้ คนนี้แล้วกันนะ ขาจรอะไรก็ไม่ต้องมันอะ ก็เรื่องของมันไป ขาจรอะไรก็ไม่รู้ของมัน เอาล่ะ เราจะไป เรา
美しい世界を守るために戦うよ。
อะไรของมันเนี่ย
準備はいい？温度を上げる。
ตุ้มตู่
潰れろ。私の番だ。
อ้อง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  อ้องอ้องอ้อง
潰れろ。やっ。やけど、美しい世界を守るために戦うよ。
เอา ไม่ได้เปิดให้ดูเหรอ
準備はいい？温度を上げるよ。行こう。
เดี๋ยวก่อนนะผมเปิดให้ดูไหมเนี่ยโอ้ไม่น่าจะเปิดให้ดูโอ้ยตายละ โอ้ยเดี๋ยวต้องเช็คไฟล์แล้วเดี๋ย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 วขอขอเล่นด่านให้จบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คไฟล์ให้
怖くはないよね。私の温度。キアナのターン。
私の番、文句はないよね。だからみんなに分けて。キアナのターン。だからみんなに分けて。私の番、文句はないよね。私は真っ暗な空を燃やし尽くし、光をより彼方へと届ける。
สักครู่เดี๋ยวเช็คก่อน